สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมมาอัปเดตระบบวันเกิดที่ได้ปรับมาใหม่ในช่วงของอัปเดตฉลองครบ5ปี เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเราจะเข้าสู่เนื้อหากันเลย ระบบใหม่ของวันเกิดนะครับผมจะเป็นการเก็บ ของเขาเรียกว่าหยดน้ำแล้วกันเนาะระยะเวลานะครับผมเราสามารถเก็บหยดน้ำได้เนี่ยก็คือ3วันก่อนวันเริ่มวันเกิดของตัวละครนั้น เช่นตัวละครนั้นเกิดวันที่27เราจะเริ่มเก็บได้ตั้งแต่วันที่24นะครับผมประมาณนี้เลย ถามว่าเราจะหาได้จากที่ไหนบ้างล่ะ หลักๆที่คุ้มที่สุดนะครับผมก็คือ mysekai นั่นเอง เป็นการเก็บต้นหยดน้ำนะครับผมที่จะมาในช่วงที่เก็บได้อย่างที่บอกไปเลยก็คือ3วันก่อนวันเกิดของตัวละครนั้นนะครับผม โดยการเก็บต้นหยดน้ำต้นหนึ่งเนี่ยจะใช้อยู่ที่ 2.5 Energy นะครับผม จะเก็บได้อยู่ที่ประมาณ 40-42 นะครับผม ก้อนหินหรือต้นไม้นะครับผมจะได้ 8 ดอกไม้นะครับผมจะได้ประมาณ 1-2 หยดน้ำนะครับผม การเก็บถังบาเรลนะครับผมจะได้อยู่ที่ 4 หยดน้ำนะครับ กองของจะได้อยู่ที่ 4 หยดน้ำ กองอุปกรณ์นะครับผมจะได้อยู่ที่ 1-2 หยดน้ำครับ โดยการเก็บทั้งหมดนะครับผม Energy Boost นะครับหรือไม่ Boost ก็ได้เท่ากันเนาะ ที่หาได้ถัดมานะครับผมก็จะเป็นในไลฟ์อันนี้ test จาก Full Team Hitorinbo ระดับ Master นะครับผม ในแต่ละ Energy คูณว่าตัวไหนคุ้มสุด หากเล่นในไลฟ์ก็ตามนี้เลยครับ เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆก็คือการเล่นไลน์นะครับผมทีมไม่มีผลเนาะ เพลงไม่มีผลเราเล่นเพลงอะไรก็ได้เนาะ auto หรือเล่นก็ได้เท่ากันเนาะ แต้มที่ได้นะครับจะขึ้นอยู่กับ EXP ที่คูณ Energy นั้นนะครับผม คุ้มสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 5 ก็เอาจริงๆคือไปเก็บต้นหยดน้ำใน mysekai นะคุ้มสุดแล้วครับ ไม่ต้องเอามาเล่นในไลฟ์เนาะ เอา Energy ที่เราไปเล่นไลฟ์เนี่ยเอาไปเก็บต้นหยดน้ำใน mysekai คุ้มกว่าครับ และที่สุดท้ายนะครับผมก็คือกาชานั่นเอง จะใช้แต้มเกลือที่ได้จากการสุ่มการ์ดวันเกิดนะครับในการแลกเนาะ โดยที่1ซิลเนี่ยจะได้อยู่ที่ 150 หยดน้ำ จำกัดการแลกอยู่ที่ 200 ครั้งนะครับผม แล้วถามว่าหยดน้ำที่ได้มาเอาไปทำอะไรล่ะ เราจะเอาหยดน้ำนะครับมาลดน้ำต้นไม้ใน mysekai ซึ่งเป็นพื้นที่ใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามาในช่วงเฉพาะเวลาเท่านั้น นั่นก็คือ 3 วันก่อนวันเกิดและ 3 วันหลังวันเกิดนะครับผม รวมทั้งหมดก็คือ 6 วันนั่นเอง การลดจะลดได้หยดละ 100 ได้มากขึ้นตามโบนัสเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรื่องโบนัสเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมจะไปพูดอีกทีนึงเนาะ หลอดขั้นละ 10,000 มีสูงสุดอยู่ที่ 400 ขั้นนะครับผม เมื่อลดน้ำจนเต็ม 1 ขั้นเนี่ยจะได้ดอกไม้มา 1 ดอก โดยดอกไม้เนี่ยเราจะเอาไปสร้างเฟอร์นิเจอร์ที่สร้างได้เฉพาะช่วงวันเกิดเท่านั้นนะครับ เฟอร์นิเจอร์นะครับก็สามารถสร้างได้ที่ 6 วันเช่นกัน ก็คือ 3 วันก่อนวันเกิดและ 3 วันหลังวันเกิดนั่นแหละ ถึงจะมีสูงสุดที่ 400 ขั้นนะครับผม แต่เราสามารถลดได้ไม่จำกัดเลยนะ เพื่อเอาดอกไม้นะครับมา craft เฟอร์นิเจอร์ของวันเกิดเนาะเอาไปตกแต่งนะครับผม การลดเต็มในแต่ละขั้นนะครับจะได้ของตามนี้เลย หลักๆก็คือป้ายแบนเนอร์วันเกิดเนาะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราจะต้องดูไลฟ์วันเกิดใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เนาะไม่จำเป็นจะต้องดูไลฟ์แล้วนะครับ มาเก็บหยดน้ำมาลดน้ำต้นไม้แทนเนาะ ยิ่งขั้นเราเยอะเนี่ยแบนเนอร์เราก็จะอัพไปด้วยนะครับผม เช่น มีปีก มีดอกไม้เหมือนแบนเนอร์ความสัมพันธ์เลยนะครับ มาที่เฟอร์นิเจอร์วันเกิดกัน เฟอร์นิเจอร์จะมีตามนี้เลยครับ ใช้ดอกไม้ที่ได้จากการรดน้ำต้นไม้มาสร้างเนาะ ความพิเศษจะมีอยู่ชิ้นหนึ่งก็คือโต๊ะที่มีเค้กนะครับ เราสามารถ action กับมันได้ในช่วงวันเกิดของตัวละครนั้น และอีก 2 วันหลังจากนั้นนะครับผม จะเป็นการเชิญตัวละครนั้นให้มาที่ mysekai ของเรา เพื่ออวยพรวันเกิด เป่าเค้กของตัวละครนั้นนะครับ ไม่มีของอะไรให้ แค่บทสนทนาพิเศษเฉยๆเนาะ อ่ะ มาพูดถึงโบนัสกันสักหน่อยนะครับผม หากเรามีการ์ดวันเกิดนะครับ จะทำให้เรารดน้ำต้นไม้ได้มากขึ้น วงเล็บไม่ใช่การเก็บหยดน้ำได้มากขึ้นเนาะ จากปกตินะครับที่เราลดได้หยดละ 100 ก็จะได้มากขึ้นตามเปอร์เซ็นต์ ใบใหม่นะครับจะได้อยู่ที่ 50% และใบเก่าจะได้อยู่ที่ 15% ครับ โดยปัจจุบันตอนนี้นะครับจะ max สูงสุดที่ 110% เลขโบนัสนะครับจะขึ้นอยู่บนหลอดตามนี้เลยครับผม ของไลฟ์วันเกิดอย่างที่บอกไปนะครับว่าแบนเนอร์เราจะได้จากการรดน้ำต้นไม้นะครับผม แล้วการดูไลฟ์เราจะได้อะไรล่ะ ก็ตามนี้เลยครับ อ่ะ มันไม่มีสติกเกอร์แล้วเนาะ ของก็เปลี่ยนตามนี้เลย โอเค เสริมอีกนิดนึงละกัน ถ้าพลาดไลฟ์วันเกิดในปีก่อนๆนะครับผม เราสามารถมาเก็บวันเกิดที่เราพลาดได้นะครับผม โดยเดินมาที่ตรงข้างหลังตรงนี้นะครับผม กดตรงนี้จะสามารถมาซื้อได้ที่ตรงส่วนนี้นะครับผม ในราคา 300 เพชรนะครับผม แบนเนอร์วันสำคัญต่างๆ ก็สามารถมาซื้อได้ในนี้เช่นกันนะครับผม เช่นปีใหม่คริสต์มาสฮาโลวีนนะครับผม ซื้อแล้วก็ดูได้ไม่จำกัดเลย สามารถดูได้ทางขวามือตรงนี้เลย อ๋อไม่ต้องดูจนจบก็ได้นะครับผม เวลาจะนับถอยหลังอยู่ข้างบนเลย ถ้าเวลานับครบเนี่ยก็สามารถออกได้เลยเนาะ ก็จะได้ของในไลฟ์ทันทีนะครับผม ได้ครั้งเดียวนะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะ มาอัปเดตข้อมูลกันเผื่อใครจะวางแผนเก็บแบนเนอร์วันเกิดของเมนตัวเองนะครับ จะได้รับทราบข้อมูลแล้วก็เตรียมตัวกัน จริงๆก็มียิบย่อยกว่านี้อีกนะครับ อย่างเช่นการปรากฏตกแต่ง mysekai วันเกิดนะครับผมของตัวละครนั้น ก็จะเป็นเรื่องยิบย่อย ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เดี๋ยวผมมาทำให้ละกันเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยละกันนะครับ ใครที่อยากให้เพื่อนๆรู้เกี่ยวกับข้อมูลระบบวันเกิดใหม่ที่ได้อัปเดตมา ก็ฝากแชร์ต่อให้เพื่อนๆดูกันด้วยล่ะ และใครที่ยังไม่ได้กด sub และกดกระดิ่ง ก็อย่าลืมกดกันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลจากเกม Project Sekai นะครับผม จะพยายามทำออกมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละ ไว้พบกันใหม่เมื่อมีโอกาส สวัสดีครับ